สติ สตรี
ไม่มีเวลาให้ทุกข์
เอาละค่ะช่วงนี้สัญญาณอาจารย์แม่มาแล้วนะคะวันนี้อาจารย์แม่บอกว่าจะคุยเรื่องอะไรคะต้น
เป็นเรื่องของเทศกาลถือศีลกินเจค่ะ
ค่ะ สัญญาณจากรองศาสตราจารย์ดรแม่ชีกฤษณารักษาโฉมจากมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยมาแล้วค่ะนมัสการค่ะอาจารย์แม่
ธรรมสวัสดี DJ สุนันท์และ DJ หทัยรัตน์พร้อมด้วยท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะค่ะ
ค่ะ เทศกาลถือศีลกินเจเชิญอาจารย์แม่เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะช่วงนี้ก็เป็นช่วงถือศีลกินเจซึ่งเราเดินไปก็จะเห็นร้านเจ หลายร้านมากเลยนะคะก็พี่น้องที่นับถือพระพุทธศาสนา แบบมหายานนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะพากันถือศีลกินเจอยู่ในช่วงนี้เริ่มวันที่ 21 ตุลาถึงวันที่ 29 ตุลานะคะซึ่งก็หลายวันพอสมควรทีนี้เรามาดูว่ากินเจนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร
ค่ะ
อันนี้เราต้องย้อนหลังไปในสมัยฮ่องเต้
โอ้โห
เหลียงอู่ตี้
โอ้เก่ามากเลยนะคะอาจารย์แม่
ค่ะเหลียงอู่ตี้นี่จะอยู่ในช่วงพ.ศ. 1500 นะคะพันกว่าๆซึ่ง
โอ้
ฮ่องเต้เหลียงอู่ตี้นี่ก็เคยบวชศึกไปมาหลายครั้งมากและในขณะที่บวชอยู่นั้นฮ่องเต้ท่านก็เห็นภิกษุในสมัยนั้นในประเทศจีนดื่มสุราฉันเนื้อกันเป็นว่าเล่น ทีนี้ท่านก็คิดว่าเอ๊ะเราจะต้องออกไป บัญญัติอะไรสักอย่างหนึ่งพระองค์ก็ลาสิกขาออกมา เมื่อลาสิกขาออกมาพระองค์ก็บัญญัติกฎหมาย ห้ามพระดื่มสุราและฉันเนื้อสัตว์
ค่ะ
ซึ่งกฎหมายนี้ก็บัญญัติขึ้นในช่วงที่พระองค์เป็นฮ่องเต้ก็ประมาณ 1,500 นะคะ
ค่ะ
แล้วก็พระองค์บัญญัติว่าหากภิกษุรูปใดดื่มสุราประพฤติในสิ่งที่ไม่สมควรแก่ธรรมพระองค์จะดำเนินการตามกฎหมายบ้านเมือง และใครฝ่าฝืนกินเนื้อสัตว์หรือว่าดื่มสุรา จะได้ชื่อว่าพระสงฆ์ปลอมทันที
อืมค่ะ
อืม
และจะถูกจับสึกดำเนินการตามอำนาจของพระองค์ในสมัยนั้น ท่านฮ่องเต้เหลียงอูตี้นี้ท่านตรัสว่า ภิกษุใดที่ฉันเนื้อสัตว์ คือปฏิปทาของมาร
ค่ะ
กินสรรพสัตว์เป็นเมล็ดพันธุ์แห่งนรก กินสรรพสัตว์คือเหตุแห่งความกลัว เป็นเหตุแห่งการพรากชีวิตเป็นเหตุแห่งการเผาชีวิตตนเอง และ <coughs> ฮ่องเต้เหลียงอูตี้ท่านก็ตรัสต่อไปว่าการกินเนื้อสัตว์เป็นเหตุแห่งอกุศลมากมาย การบวงสรวงที่มีการฆ่าจึงนับว่าเป็นคำสอนที่ ไม่มีการฆ่า ถ้าบวงสรวงที่ยังฆ่าสัตว์ไปบวงสรวงอยู่นั้นจะเป็นการบวงสรวงที่ไม่ประเสริฐ
ค่ะ
ส่วนการบวงสรวงที่ไม่มีเนื้อสัตว์จะเป็นการบวงสรวงที่ประเสริฐ อันนี้จะเห็นได้ว่า อาณาจักรบ้านเมืองเข้าไปจัดการความเป็นอยู่ของพระสงฆ์จีนในสมัยฮ่องเต้เหลียงอู่ตี้ ซึ่งพระองค์มีพระประสงค์ให้พระสงฆ์ทั้งหลายที่อยู่ในประเทศจีน เลิกดื่มสุรา
ค่ะ
และเลิกฉันเนื้อสัตว์โดยสิ้นเชิง ดังนั้นวิถีของพระสงฆ์จีนในสมัยฮ่องเต้เหลียงอู่ตี้เปลี่ยนไปมากเลย เพราะว่าพระสงฆ์เมื่อไปบิณฑบาตแล้วก็จะได้เนื้อสัตว์มา ทีนี้ ฮ่องเต้ก็บัญญัติเป็นกฎหมายว่าห้ามพระสงฆ์ฉันเนื้อสัตว์ พระสงฆ์เหล่านั้นก็เลยต้องปลูกผัก
ค่ะ
ทำสวน
อืม
ปรุงอาหารฉันเอง
ค่ะ
ทอดมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ ถึงแม้ว่าฮ่องเต้เหลียงอู่ตี้จะสวรรคตไปนานแล้วล่วงมาเป็นพันปีแต่ว่ากฎหมาย
อืม ค่ะ
ของพระองค์ของท่านฮ่องเต้เหลียงอู่ตี้นี้ยังไม่ถูกยกเลิกนะคะ การกินเจนั้นก็ยังคง เลื่อยมาอยู่จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ ดังนั้น การกินเจ แบบจีนก็มีเหตุผล หลักๆ2ประการก็คือมาจาก คัมภีร์
ค่ะ
ลังกาวตารสูตรคัมภีร์นี้ก็จะเขียนไว้ว่าการรับประทานเนื้อสัตว์นั้นเหมือนการบริโภคเนื้อญาติของตนเอง ว่าอย่างนั้น
อ๋อ ค่ะ
นะคะเพราะว่าพุทธศาสนาแบบมหายานก็จะมีความเชื่อว่าสรรพสัตว์ผู้เวียนว่ายตายเกิด
อื ม
ร่วมกันในสังสารวัฏนี้
ค่ะ
ล้วนเคยเป็นบิดามารดาเป็นพี่ชายน้องชาย เป็นพี่สาวน้องสาวถึงแม้ว่าจะเป็นบุรุษหรือเป็นสตรีก็นับเนื่องในเครือญาติที่ใกล้ชิดหรือว่าญาติห่างๆดังนั้นจึงไม่ควรกินเนื้อสัตว์อันนี้ใน
อืม
ค่ะ
คัมภีร์ลังกาวตารสูตร
ค่ะ
ได้บัญญัติไว้อย่างนั้น และมาจากกฎหมายของ ฮ่องเต้เหลียงอู่ตี้ที่บัญญัติว่า ห้ามภิกษุฉันสุราและเนื้อสัตว์ก็คือเป็นบัญญัติที่เรียกว่าสุรามังสวิรัติ
อืม
ประกาศห้ามพระสงฆ์ฉันเนื้อสัตว์ ผู้ใดฉันจะถูกจับสึก
ค่ะ
แล้วก็ต่อมาก็เป็นวัฒนธรรมกินเจที่ถูกสืบทอดมาจนกระทั่งถึง ยุคปัจจุบันนี้
ค่ะ
แล้วก็การกินเจนี้ถ้าเกิดเราสืบย้อนหลังไปที่เห็นชัดเจนก็คือในช่วงรัชกาลที่5 หลวงจีนท่านหนึ่งเรียกว่าหลวงพ่อซกเหง
ค่ะ
หลวงพ่อซกเหงนำพระพุทธศาสนามหายาน มาเผยแผ่ในกรุงรัตนโกสินทร์ในช่วงนั้น ก็ นำเอาความเชื่อ แนวพุทธศาสนามหายานมาเผยแผ่ในสังคมไทยดังนั้นใน ช่วงทุกปีในเทศกาลกินเจก็จะมีพี่น้องชาวจีนที่นับถือพระพุทธศาสนาแบบมหายาน ก็จะ ถือศีลกินเจกันในช่วงนี้ ก็ถือว่า กฎหมายที่ ฮ่องเต้ เหลียงอู่ตี้ท่านบัญญัติไว้เนี่ย กฎหมายห้ามกินเนื้อสัตว์ของฮ่องเต้
ค่ะ
มีผลบังคับใช้ยาวนานมาก เป็นกฎหมายจนมาเป็นประเพณี
ค่ะ
จากกฎหมายที่พระองค์บัญญัติไว้ มาเป็นประเพณีการกินเจ ถึงปัจจุบันนี้แล้วก็เข้ามาในประเทศไทย
ค่ะ
ในช่วงรัชกาลที่5นี้เองนะคะ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดเราย้อนหลังไปพระเจ้ากรุงธนบุรีสมัยกรุงธนบุรีซึ่งในช่วงนั้นก็จะมีพี่น้องชาวเวียดนามซึ่ง
อือฮึ
พี่น้องชาวเวียดนามนี้ ในประเทศเวียดนามเกิดจลาจลในช่วงนั้น
ค่ะ
ก็พากันหนีเข้ามาในประเทศไทยพระสงฆ์ แบบอนัมนิกาย
อืม
ก็เข้ามาก็ นำแบบมังสวิรัติเข้ามาด้วยกินเจเข้ามาแต่เราจะเห็นได้ว่าพอพระสงฆ์เวียดนามเข้ามาอยู่ในประเทศไทยท่านก็จะถือแบบพระสงฆ์ไทยนะคะพระสงฆ์เถรวาทฝ่ายไทย
อืม
ก็ ไปบิณฑบาตได้อะไรท่านก็ฉัน โยมถวายอะไรก็ฉันอันนี้พระสงฆ์เวียดนามนะคะ แต่ว่าพระสงฆ์จีนไม่ใช่ พระสงฆ์จีนนี้จะ ยังถือกฎหมายของท่านฮ่องเต้เหลียงอู่ตี้อยู่ ก็คือถือมาเป็นประเพณีจากกฎหมายมาเป็นประเพณีประมาณนี้นะคะทีนี้เรามาดูว่าพระสงฆ์ในประเทศไทยของเราก็จะไม่ฉันเนื้ออยู่10ประการ
ค่ะ
คือเนื้อมนุษย์เนื้อช้างสุนัขงูราชสีห์เสือโคร่งเสือเหลืองหมีเสือดาว อันนี้พระสงฆ์ฝ่ายเถรวาทจะไม่ฉันแต่ว่าพระสงฆ์ฝ่ายพุทธแบบมหายานเนี่ยคือเนื้อทุกชนิด
ค่ะ
เนื้อปลาเนื้ออะไรทุกอย่าง
ได้หมดใช่ไหมคะ
ไม่ฉันค่ะฉันผัก
อ๋อสันผัก
อืม
ค่ะก็จะเป็นมังสวิรัตินะคะทีนี้พอมังสวิรัติเข้ามาในเมืองไทยถ้าเป็นมังสวิรัติแบบอีสานเอ่ยแบบภาคเหนือแบบภาคใต้นี่อร่อยนะคะ
ค่ะ
พอมาพัฒนามา มาแบบประเทศไทยของเราแต่ถ้าเป็นมัง
ค่ะ
เจแบบจีนเราก็จะมองว่าโอ้แป้งมันเยอะเกินไปอะไรประมาณนี้นะคะ
อืมหรือก็มีแต่ผักดองอะไรแบบนั้น
ค่ะ
ของ
ค่ะ
แต่พอไปค่ะแต่พอไปดูมังสวิรัติแบบอีสานแบบเหนือนะคะ
จีน <clears throat> ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าเขาพัฒนาเขาประยุกต์ในแบบอาหารแบบอีสานเช่นลาบเจ
อืม
ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเจ
ค่ะ
ของแบบอีสานคือมีร้านใหญ่ในตัวเมืองอุบลร้านใหญ่มากเลยเป็น
อืม
ร้านอาหารมังสวิรัติส่วนภาคเหนือก็จะมีร้านอาหารมังสวิรัติ
ค่ะ
ในโซนกรุงเทพเรามังสวิรัติเยอะมากเลยค่ะ
ค่ะ
<chuckles>
พัฒนาแบบอาหารไทยเลยค่ะ
อือฮึ
ค่ะ ก็มาอยู่
ก็เลยว่าช่วง
ค่ะ
9 วันนี้แหละ ก็พยายามลองหัดรับประทาน อาหารพวกเจพวกมังสวิรัติเราก็ดูว่าอะไรที่เป็นแป้งมากเราก็ไม่เอาอะไรที่มันทอดเราก็ไม่เอา
<chuckles> ค่ะ
เอาพยายามเอาพวกต้มเอาพวก อะไรที่มันทำให้สุขภาพเราดีนะคะ แล้วก็ทานไปก็จะได้บุญ
อืม
ค่ะ
อืมต้องทำเองแล้วอาจารย์แม่
ค่ะ
อันเนี้ย
อ๋อทำเองก็ได้หรือ
เพราะว่าหนูหาซื้อนะอาจารย์แม่ขา
ค่ะ
ของทอดทั้งนั้น <chuckles> หรือไม่ก็แบบว่าเป็นทอดๆแป้งๆอ่ะ
ลอง ค่ะ
<chuckles> เยอะมาก
เราลองหาดูแบบอาหารแบบอย่างอาหารแบบเหนือจะมีอาหาร
อืม
ค่ะ
มังสวิรัติแบบเหนือ
ค่ะ
อืม
และอาหารมังสวิรัติแบบอีสาน
อืม
ค่ะ
อันนี้ อันนี้ก็จะเคยไปรับประทานนะ
ค่ะ
อาจารย์แม่ก็จะไปรับประทานอาหารแบบเหนือแบบอีสานเนี่ยเขา คือจะไม่เลี่ยนค่ะ
อ
แต่ว่าถ้า
ค่ะ
ืม
เป็นแบบเจแบบจีนนี้
ค่ะ
คือมันแป้งมันเยอะ
อื
ค่ะ
ม
เราก็ เลี่ยงๆเอาเรามองหาเอาว่าเราจะรับประทานแบบไหนนะ
<chuckles>
อือฮึ
คะเพื่อให้สุขภาพเราดี
ค่ะ ใช
ฟัง
่
สมาธิก็จะ
ค่ะ
เวลานั่งสมาธินี่สมาธิจะติดเร็ว
อ๋อ
อ๋อ
นะคะ
ค่ะ
เนี่ยจะมีผลเรื่องสมาธิ
นะคะฟังอาจารย์แม่แล้วเกิดไอเดียว่าสำหรับพ่อค้าแม่ขายนะ
อืม ค่ะ
ปีหน้าปีนี้ไม่ทันแล้วเนี่ยนะคะ
<chuckles>
ปีหน้าเนี่ยถ้าใครจะลุกขึ้นมาทำอาหารเจในแนวแบบ
ค่ะ
อีสานแบบเหนืออย่างอาจารย์แม่ว่านะ
อืม
พี่ว่าน่าจะขายดิบขายดีนะต้น
หนูเชื่อว่าขายดีแน่นอนเพราะว่าเอาจริงๆสามารถขายได้ทั้งปีนะ
อืม อืมใช่
เพราะว่าคนยุคนี้ค่ะอาจารย์แม่ขาเขาเหมือนจะรักสุขภาพรักษาหุ่นกันก็เยอะอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
ยิ่งถ้ามีอะไรแบบนี้ดึงดูดใจโอ้โหหนูว่านะ
ค่ะ
นะ
ทุกวัยเข้าแน่นอน
ค่ะ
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 ค่ะอาจารย์แม่คะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือที่เราบอกว่าถือศีลกินเจนะคือไม่ได้เน้นเฉพาะเรื่องอาหารการกินแต่ว่าต้องเน้นเรื่องการปฏิบัติทางใจด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะการไม่กินเนื้อสัตว์ก็คือการถือศีลก็คือเราไม่ฆ่าสัตว์ค่ะเราไม่
ค่ะ อืม
ค่ะ
สนับสนุนให้คนอื่นฆ่าเพราะว่าเรายังกินเนื้อสัตว์อยู่เท่ากับเราสนับสนุนให้คนอื่นเขาฆ่ามาขายประมาณนี้ค่ะอันนี้พุทธศาสนาแบบมหายานจะสอนอย่างนี้
อ๋อ ค่ะ
นะคะส่วนของพุทธศาสนาเถรวาทในประเทศไทยของเราเอาโยมถวายอะไรเอารับได้หมดฉันได้หมดไม่ให้โยมลำบากประมาณนี้ค่ะ แต่พุทธศาสนามหายานไม่ใช่เขาบอกว่า
ค่ะ
การที่จะถือศีลนั้นก็หมายความว่าเราไม่กินเนื้อสัตว์ เมื่อเราไม่กินเนื้อสัตว์กุศลทั้งหลายมันก็จะเกิดขึ้นจิตในจิตใจของเรา การ ศีลข้อที่หนึ่งก็คือไม่ฆ่าสัตว์เนี่ยไม่สนับสนุนเนี่ย ศีลข้อนี้ก็จะอยู่กับเรา นะคะแล้วก็ข้อที่สอง ไม่ไปทำร้ายชีวิตเขาไม่ไปขโมยชีวิตเขามาขาย แล้วเขาผิดอะไรถึงจะต้องไปฆ่าเขามาขาย
อืม ค่ะ
เหมือนเราไปจับปลาหรือไปจับไก่มาจับหมูมาฆ่า คือทุกชีวิตเขารักชีวิตของเขาเอง
อืม
แล้วก็สรรพสัตว์เหล่านั้นอาจจะเคยเกิดเป็นพี่น้องของเราเป็นพ่อเป็นแม่ของเรา อันนี้พุทธศาสนาแบบจีนสอนนะคะ
ค่ะ
ก็อันนี้ก็คือเป็นการรักษาศีลนะคะ
อืม
ค่ะ นี่ถ้าวันนี้ไม่ได้ฟังอาจารย์แม่นี่จะไม่ทราบเลยนะคะว่าการกินเจนะโอ้โหประวัติเริ่มมาตั้งแต่500กว่าปีที่แล้ว
ค่ะ
นะคะ
1,500
1,500
1,500 คือถ้าเทียบแล้ว กินเจกันมานี่คือ500กว่าปีแล้วใช่ไหมคะ
ก็พ.ศ.
1,500 กว่าเพราะปีนี้ 2025อาจารย์แม่
1500 ตอนนี้เรา ใช่ 2,500ก็คือนับเรานับเป็นพ.ศ.
อ๋อพัน พันกว่านะคะนะ 1,500 กว่าปีนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
คะ
ค่ะ
อ๋อ ยาวนานจริง
ตอนนี้ก็ 2568
ๆค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นพันกว่าปีมาแล้ว
อืม
ดังนั้น
นะคะ
ฮ่องเต้เหลียงอู่ตี้นี่แหละค่ะ เป็นผู้ที่ประวัติศาสตร์จารึกท่านไว้เลยว่า
ค่ะ
เขียนกฎหมายให้พระกินเจ เพราะว่าพระ จีนในสมัยพระองค์นั้นน่ะ ดื่มสุราด้วยฉันเนื้อสัตว์ด้วย
อืม ค่ะ
ท่านเห็นว่าโอ้สรรพสัตว์นี้ตายเยอะแยะท่านก็เลยต้องมาประชุมสงฆ์ ท่านประชุม2 ครั้งเลยนะคะ
ค่ะ
เพื่อที่จะบัญญัติกฎหมาย สุรา มังสวิรัติอันนี้ขึ้นมา
ค่ะ นะวันนี้ก็ได้ทราบแนวทางแล้วก็ได้รู้ประวัติของการกินเจกันอย่างชัดเจนนะคะ
ค่ะ
นมัสการขอบพระคุณอาจารย์แม่ที่มาให้ความรู้กับพวกเรานะคะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะธรรมสวัสดีดีเจสุนันท์ดีเจหทัยรัตน์และท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ
ค่ะรองศาสตราจารย์ดรแม่ชีกฤษณารักษาโฉมท่านผู้อำนวยการหลักสูตรพุทธศาสตร์มหาบัณฑิตค่ะ
สติ สตรี
ไม่มีเวลาให้ทุกข์